ซีเมนต์อุดรอยรั่วซึมชนิดแห้งเร็วมีคุณสมบัติยังไงใช้งานยังไงไปชมกันครับซีเมนต์อุดรอยรั่วซึมชนิดแห้งเร็วนะครับใช้สําหรับอุดรอยแตกร้าวบนพื้นคอนกรีตเช่นอ่างเก็บน้ําผนังคอนกรีตหรือท่อน้ําต่างๆนะครับมีคุณสมบัติพิเศษคือใช้งานง่ายทั้งตัวเร็วให้แรงยึดเกาะที่ดีเยี่ยมสามารถใช้งานในขณะน้ำไหลผ่านได้นะครับ หรือใช้งานในอุณหภูมิที่ต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียสได้นะครับอุปกรณ์ที่ใช้งานก็จะมีภาชนะผสมผ้าเช็ดทำความสะอาดเกียงสุดท้ายนะครับคือถุงมือนะครับก่อนจะเริ่มงานควรทำความสะอาดพื้นที่ไม่ให้มีฝุน่นหรือคราบตะไคร่น้ำหรือสิ่งแปลกปลอมอื่นๆนะครับหากเป็นรอยแตกขนาดเล็ก ควรเจาะขยายรอยให้มีขนาดไม่ต่ำกว่า1นิ้วก่อนนะครับเพื่อให้ผลิตภัณฑ์สามารถยึดเกาะได้ดีนะครับผสมซีเมนต์อุด้อยลวซึมกับน้ำสะอาดในอัตราส่วนโดยประมาณ1กิโลกร,รัมต่อน้ำา2 0 0มิลลิตรนะครับหรือกะปริมาณตามความเหมาะสมของพื้นที่ใช้งานให้มีลักษณะข้นเหนียวสามารถปั้นเป็นก้อนได้นะครับควรผสมให้เสร็จภายในเวลาไม่เกิน2นาทีนะครับ ปั้นซีเมนที่ผสมเสร็จแล้วให้เป็นก้อนกลมแล้วอุดรูในทันทีกดค้างไว้สักคู่ประมาณ30-60วินาทีให้ซีเมนเซ็ตตัวนะครับหากบริเวณรอยน้ำรั่วมีน้ำไหลแรงให้กดค้างไว้2-3นาทีนะครับจากนั้นใช้มือลูดเค้นให้เนื้อซีเมนอุดเต็มตามร่องและใช้เกียงปรับแต่งผิวหน้าให้เรียบนะครับ ซีเมนต์จะแห้งตัวภายใน3-5นาทีนะครับไม่เป็นพิษสามารถใช้กับแทงน้ำห้องใต้ดินห้องน้ำสาบไวน้ำได้ด้วยนะครับการทำงานช่างควรเลิกใช้ผลิตภัณฑ์และเครื่องมือที่ถูกต้องและเหมาะสมนะครับเพื่อความปลอดภัยและคุณภาพงานที่ออกมาดีนะครับ